อ่ะโอเคนะพี่นะ
ค่ะ
ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ
ได้ค่ะ
ถ้าลงคลิปนี้ผมไม่ลบคลิป ไม่เบลอหน้าไม่อะไรแล้วนะ เพราะว่านี่นี่ พี่ใส่หมวกปิดแมสแล้ว
ได้
ชื่อนามสมมุติดีกว่า
ค่ะ
ชื่อเลไล
ค่ะ
เมื่อกี้มีนามสมมุติแล้ว ชื่อพี่จักรจันทร์
ค่ะ
ของพี่ชื่อพี่เลไล
ค่ะ
เออ เพราะดีไหมจักรจันทร์เลไล
เพราะเพราะ
เออ อ่ะ ก็ลงเป็นวิทยาทานนะพี่นะ เผื่อคนที่มีทุกข์แบบพี่ ผมก็ช่วยฟรี
ค่ะ
แล้วก็ช่วยฟรีตลอดชีวิตนั่นแหละไม่เราช่วยมานานแล้วนี่ตั้งแต่อายุสามสิบยันห้าสิบสี่แล้วเนี่ย กี่ปีแล้วเนี่ยห้าสี่ลบสามสิบ
ห้าสี่
ยี่สิบสี่ปีแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ แล้วเมื่อวานพี่ก็มาหาผมถูกต้องไหม
ค่ะ
ผมช่วยฟรีเปล่า
ฟรีค่ะ
แล้วร่างกายพี่ดีขึ้นไหม
เข่าคุกเข่าได้ค่ะ
หัวเข่าดีขึ้น
หัวเข่าดีขึ้น
แล้วอะไรดีขึ้นอีกเมื่อวานอะ
แล้วก็นอนหลับดีขึ้น
นอนหลับดีขึ้น แล้วอะไรดีขึ้นอีก
สุขภาพจิตดี
สุขภาพจิตดีขึ้น
ค่ะ
วันนี้มาให้ผมซ้ำเหรอ
ค่ะ
เออ อ้าว ก็ร่างกายหายแล้วนี่ แล้วให้ผมซ้ำตรงไหนอ่ะ
ก็มีตรงนี้นิดหน่อยค่ะ
เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวอัดพลังไปอีก ใช่ไหมเราก็ช่วยฟรีอีก
ค่ะ
แล้วมาหาผมทุกวัน ดีไหม
ดีค่ะ
พูดเล่น เอาที่ว่างๆดิ มาทุกวันก็เดี๋ยวพี่ก็จะเหนื่อยแย่ จริงไหม
<laughs>
คือถ้ามันดีแล้วเราไม่ต้องมาแล้ว
ค่ะ
นอกจากว่ามา มาอยากจะมาเสริมเราก็ช่วยฟรี โอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
เออ นี่ผมถามพี่หน่อย คิดเนี่ยตอนแรกมาหาผมเนี่ย คิดว่าจะเสียเงินไหม เอาเอาตามเอาคนไม่รู้จักก่อน
ก็ถ้าดูจากดูจากใน TikTok อะค่ะ ก็ไม่เสียเงิน
ไม่เสียเงิน
ค่ะ
ช่วยฟรีไหม
ช่วยฟรีค่ะ
แล้วพอมาจริงๆ เมื่อวานนี้ฟรีไหม
ฟรี ฟรีค่ะ
แล้ววันนี้ฟรีไหม
ฟรีค่ะ
อ่า ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจที่มีคนบ้าอย่างนี้อยู่ในโลกไหม อย่างผมอะ
ก็ ไม่มีไม่มีใครเชื่อค่ะว่ามาแล้วรักษาฟรี
อะ เออ ถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
เออ อันนี้ผมไม่ได้รักษานะ ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ นี่ ผมจะเอาลูกอมหลวงปู่ปานและเหรียญผมเนี่ย มีมีดหมอ มีเหรียญท้าวมหาพรหม เหรียญท้าวเวสสุวรรณ เหรียญท้าวกุมพันธ์ นี่นี่นี่ มาเสกให้ อุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ชอบไหม
ค่ะ
โอเค ผมขออนุญาตเอาเท้าวางหลังได้ไหม
ได้ค่ะ
เมื่อวานผมก็ทำแบบนี้ป่ะ
แบบเนี้ยค่ะ
เออ แล้วดีขึ้นไหมล่ะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวนี้อัดพลังอีกนะ น้ำมันยังเติม รถยังเติมน้ำมันนะ คนเราก็ต้องเติมพลังจิตดีไหม อันนี้เขาเรียกพลังจิต รู้จักพลังจิตไหม เออ พี่ก็หลับไปแล้ว <laughs> ไม่รู้จักหลับดีกว่า เออ เออ ผมเอาเท้าวางพี่เนี่ย รู้สึกว่ามีอะไรมีพลังอะไรเข้าไปในร่างกายพี่ไหมเอาบอกหน่อยสิ
มันก็ตึงๆมันรู้สึกตึงๆมันมันมันก็รู้สึกตึงๆที่ขาเนี่ยค่ะ
ฮะ รู้สึกอะไรนะ ไม่ได้ยิน ตึงๆจุดไหน มันเหมือนจะเคลียร์ขาให้ใช่ไหม
ค่ะ
เออ ทำให้ขาโล่งถูกต้องไหม
ค่ะ
นี่ระบบ นี่ผมสื่อดูนะ ตับหัวใจ ลูกตากับขาไม่ดีอยู่สี่จุดเลย นี่ผมเสกให้หมดเลยนะ ดีไหม
ค่ะ
แถมให้ไง พี่อยากจะให้ทำขาจุดเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็ทำแถมลูกตา แล้วก็ตับหัวใจด้วย ดีไหม
ค่ะ
แล้วจุดจุดอื่นจะให้ทำอีกไหม
ท้องด้านด้านซ้ายค่ะอาจารย์
ฮะ
ท้องด้านซ้าย
ท้องด้านซ้าย โอเค ไปทำบุญวัดไหนก็ได้นะ สักสามร้อยบาทนะ
ค่ะ
อุทิศเจ้ากรรมนายเวรไปนะ
ค่ะ
เออ อุทิศนี้เวลาตั้งใจอุทิศ อุทิศให้งูจระเข้ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด พูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ้าว ลองเดินดูโล่งไหม นามสมมุติพี่เลไล อ่า เดินดู ถ้าเข่ามันโล่ง อะไรอ่ะ ที่เอวเออเมื่อกี้ที่บอกโล่งก็พอแล้ว แล้วไปวัดไหนก็ได้ไปทำบุญ
อืม
โล่งยัง หาย หายปวดยัง
ไม่ตึงค่ะ
ไม่ตึงแล้วนะ อ้าวหันมา ดีโล่งนะ เอาหันมา หัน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  ร่างกายเนี่ย ก่อนศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบแล้วค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเค happy นะ
โอเค
อ้าว สวัสดีครับ โชคดีนะ
ค่ะ